เดี๋ยวค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่
เอ๊ะ
FC ทุกท่านนะคะ น้ำเพชรดีใจมากเลยนะคะ ที่คุณพ่อกลับมาจากเกี่ยวหญ้าแล้วนะคะ ไม่เห็นกัน3 ชั่วโมงนี้คิดถึงพ่อใหญ่เลยนะคะ วันนี้ เอาอยากกินด้วยกับคุณแม่เหรอ
เอ๊ะมานี่
ดูดูดู
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ็ด
อ้าวอ้าวอ้อนอ้อนอ้อนคุณพ่อแล้วนะคะ ดีใจใหญ่เลยนะคะ ที่คุณพ่อกลับมาจากเกี่ยวหญ้านะคะ ใหญ่เลยนะคะ เล่นใหญ่เลยนะคะ
นอนลง นอนลง
ดีใจนะคะ ที่คุณพ่อกลับมาจากเกี่ยวหญ้า นะดูดู อ้อนอ้อนแล้วอ้อนแล้วคิดถึงใหญ่เลยใช่ไหม วนหาคุณพ่อนะคะ
ใครคิดถึงใครวะ ลง
แค่3 ชั่วโมงก็คิดถึงเขาเนาะ
โอ้
<laughs> ดูดู อ่ะจุ๊บแก้มจุ๊บแก้มพ่อคิดถึงอ่ะจุ๊บแก้ม
รักก่อนรักก่อนมารักก่อน รักก่อนจุ๊บแก้ม รักก่อน ไม่รักเพชรแล้ว รักก่อน ไม่เอารักดีๆ ไหน เพชร รักก่อนเร็ว กอดคอรักก่อน รักก่อน รักพ่อยังไงเอารักพ่อก่อนไหน
งอนแล้วงอนแล้ว
รักก่อน นี่งอนอะไรอีกฮะ งอนอะไรอีกครับ ฮะ
อยากนั่งตักเหรอ
ฮะ จุ๊บก่อนรักก่อน รักก่อนไม่เอาจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บก่อน จุ๊บก่อน รักก่อน ไหนโอ้ไม่รักพ่อแล้ววันนี้เพชร รักพ่อก่อนไหนกอดคอพ่อก่อน กอดคอดีๆ อะไรดูดูดูน้องเพชรทำนะครับ ดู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  ดู ไหนขี่หัวขี่ได้ไหมเนี่ย เอ๊ะ มานี่ก่อนเพชร งอนอะไรพ่ออีกฮะ ฮะ ฮะเอ๊ะเอ๊ะ งอนดูครับเด็กงอนครับเด็กงอนครับ ดูเด็กงอนครับ เด็กงอนพ่อนะครับ ไปเกี่ยวหญ้านาน ลาก่อนเร็ว มาลาก่อน นี่งอนครับลาก่อนกอดพ่อก่อน ลาก่อนไม่เอา มาลาก่อนแล้วน้องเพชรลาก่อนลาก่อนลูกดูรักครับ รักไม่เต็มใจรักเลยวันนี้ <laughs> รักก่อน เพชรงอนอะไรพ่อฮะ รักก่อนกอดคอเร็ว เพชร เพชรดูครับดูเด็กงอนนะครับ <laughs> ไม่ดูครับดู <laughs> อะไร อะไรเพชร ดูครับดูเด็กงอนครับงอนพ่อดูครับ ดู <laughs> ไหนรักพ่อก่อนเนี่ยดูครับดู <laughs> เพชร เพชร หนูเป็นไรครับ หนูเป็นไร ฮะงอนพ่อนะ รักก่อนไม่เอารักดีๆ กอดพ่อรักนั่น รัก รัก รักแบบนี้บ่ <laughs> ดู
หนูจะไปด้วยใช่ไหมจะขี่หลังเข้าไปด้วยใช่ไหม
โอ้วันหลังพ่อให้ไปด้วยเด้อนะ <laughs> ดูรักรักแบบนี้บอกเขาว่ารักแบบนี้บอก
อยากนอนทับพ่ออยากนอนทับพ่อ
มานอนตักนอนตักนี่ นึกอะไรงอนพ่อนึกอะไรงอนพ่อไปแล้วพอไปแล้วมาอยู่แล้วไปแล้ว มาอยู่แล้วไปแล้วไปแล้วไม่รักเพชรแล้ว งอน เอ๊ะดูทำท่าครับดู หอมก่อนจุ๊บก่อนมาจุ๊บพ่อก่อน จุ๊บพ่อก่อนเพชรจุ๊บพ่อก่อนจุ๊บพ่อก่อนดูจุ๊บพ่อก่อนไหน มาจุ๊บพ่อก่อนมาไหนจุ๊บตรงไหน จุ๊บพ่อรักพ่อ อีกครั้งรักอีกครั้ง <laughs> รักอะไรแบบนี้ <laughs> ดู <laughs> เพชรเพชรรักใครหนูเพชรรักใครหนูเพชรรักใคร หนูเพชรรักใคร หนูเพชรรักใครหนูเพชรรักใคร หนูเพชรรักใคร รักพ่อไหมหนูเพชร <laughs> หรือ action ครับ action ถ่ายรูป <laughs> action ถ่ายรูป
ฉันก็จะกู้หังตัวไอ้ว่าเหมือนจะกลัวมาฟัง
Action action ถ่ายรูป งอนอะไรวันนี้ฮะ ดูดิดูเตะพ่อดิ
อ้อนอ้อนดีใจที่คุณพ่อกลับมาจากเกี่ยวหญ้าไม่ได้งอนนะคะน้ำเพชรอ้อนรักพ่อใช่ไหมคุณพ่อนอนลงด้วยกับน้องเลยอ่ะนอน
นอนอ่ำ
ไหนไหนไหนดูดูดู อ่ะขึ้นหลังขึ้นหลังขึ้นหลังคุณพ่อ ขึ้นข้างหลังจะไปขึ้นทำไมข้างหน้านะ <laughs> แบนแล้วแบนแล้วคุณพ่อแบนแล้วอ้อนใหญ่เลยอ้อนใหญ่คิดถึงใหญ่เลยคุณพ่อไปเกี่ยวหญ้าแค่3 ชั่วโมงนี้คิดถึงใหญ่เลยนะ
ไม่เอาแล้วเพชรโกรธเพชรแล้ว ไม่รักเพชรแล้ว ไปหาคุณแม่แล้วนะครับ ไม่เอาแล้วไม่รักเพชรแล้วมันงอนแล้วพ่องอนเป็นเหมือนกันแหละเอา พองอนแล้วไม่เอาแล้ว ไม่เอาหนูเพชรแล้ว ไม่รักแล้วไปเลย ไม่ตรงมาไม่เอาแล้วไม่รักแล้วไม่รักแล้วไม่ตรงมาเลยไม่รักแล้ว ไม่มีใครรักแล้วเอา
อ่ะอ้อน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 กลิ้งกลิ้งกลิ้งให้คุณพ่อหา ไหนนอนลงกลิ้งยังไง
ไม่รักก็อย่ามาใกล้คนเขาไม่รักอ่ะ เนาะอย่ามาใกล้เลย
นอนกลิ้งอ่ะนอนกลิ้งนอนลง
คนเขาไม่รักแล้ว ไม่รักแล้ว รักพ่อก่อนขอโทษพ่อก่อนมารักพ่อดีๆกอดดีๆ ดื้อดื้อ ดื้อไหมครับน้องน้ำเพชรดื้อไหมบอกพ่อก่อน
อ่าอ้อนแล้วอ้อนแล้ว หายโกรธแล้ว น้ำเพชรหายโกรธแล้วหายงอนแล้วนะคะดีใจนะคะอ่า action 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 คุณพ่อนั่ง action กับน้ำเพชรแล้ว เอ๊ะทำไมกะย้อนไปกูเลย
บับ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 หันมาเฮ้อ รักก่อนกอดดีๆเออ ลง นั่งลง นอนแล้ว
คิดถึงคิดถึงใช่ไหมพ่อกลับมาจากเกี่ยวหญ้านั้นคิดถึงโอ้ดูดู
นอนแล้ว ดูเพชร
ดูนะคะคิด
นอนลง หลับลงกับพ่อเลยพ่อหลับแล้วนะเพชรหลับไหมนี่
แบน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  พอแบนอ่ะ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  แบนอ่ะแบนแบนแล้วนั่งทับหนูอยากนอนทับพ่อ หนูคิดถึงพ่อใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
คนใครวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นั่น
โอ้แมงเข้าหูเพชรเดี๋ยวก่อนแมงเข้าหู เดี๋ยวก่อน แมงเข้าหูเดี๋ยวก่อน
เหลือมวยอาทิตย์
เออ
ค่ะรักกันแรงนะคะนี่
โอ้ยเหนื่อยแล้วว่ะ นอนลง
คิดถึงคุณพ่อเอาอยากนอนทับคุณพ่อใช่ไหมคิดถึงแรง <laughs>
โอ้ยเหนื่อยแล้วโอ้ คุณพ่อเหนื่อยแล้วครับ โอ้ โอ้ โอ้มันก็หู
ค่ะก่อนจะจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องน้ำเพชรด้วยนะคะ
บายบายพ่อ แม่งหัวหู
ในช่องพังแสงดาวแฟมิลี่นะคะดู พ่อไปแล้วคุณพ่อไปแล้วนะคะ สวัสดีนะคะคุณพ่อกลับมาจากเกี่ยวหญ้าเหนื่อยๆค่ะสวัสดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องน้ำเพชรด้วยนะคะในช่องพังแสงดาวแฟมิลี่นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามน้องน้ำเพชรด้วยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะใช่ไหมน้ำเพชร สวัสดีค่ะ